สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาพ่อผม ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปขึ้นรถไฟนะครับ ไม่ใช่สิ พาพ่อผมไปเก็บรถ นะครับผม เพราะว่าตี 4ไปแล้วตี 5พ่อผมจะไปกรุงเทพโดยขึ้นรถไฟ เดี๋ยวไปดูวิวกันเลย เก็บโทรศัพท์ มาคุยเรื่องไอดอลของผมครับไอดอลของผมคือ เบริเฟอร์ครับเป็นเกมเมอร์คนหนึ่ง ไม่นับว่าเป็นเกมเมอร์ครับเป็นคนทำยูทูบเบอร์เกี่ยวกับเกมใน Play 4เนี่ยแหละ แบบเขาดีมากเลยครับ ผมชอบพี่เขา ไอดอลผม สุดยอด บรรยากาศก็จะมืดอย่างเงี้ยนะครับผมนั่งอยู่บนรถกระบะคนเดียว ง่ายอยู่ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับ แม่คือแม่ผมขับรถอยู่ โทษทีที่เสียงเบานะครับพอดี เสียงรถกระบะมันดังมาก ถ้าผมพูดดังเดี๋ยวคน ข้างทางจะตกใจเอา แล้วก็ขอโทษทีครับ ที่จอมันสั่นๆนะครับผมใช้ iPad ในการถ่าย อนาคตผมอาจจะมีกล้องหรือ GoPro ก็เป็นได้ นี่ครับ เขาก็ซื้อของกันอยู่ ผมไม่เซ็นเซอร์หรอกเพราะหน้าเขาไม่ชัดเท่าไหร่ กล้องผมไม่ชัดต่างหากกล้องผมมัว อันนี้ EP 1นะครับก็จะไม่ใช่แบบ ชื่อช่องผมก็ไม่ตรงนะ ชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะแป๊บนึงครับผมเบลอ คลิปนี้ก็จะไม่ชื่อตรงช่องผมเท่าไหร่ครับเกมเมอร์ เพราะ ผมยังไม่ม.1เพราะผมอยากทำเกี่ยวกับ Fortnite นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ป.6 ก็คือพ่อผมอยากให้ผมสอบเข้าม.1ให้ได้ ถ้าเกิดผมสอบได้ผมจะได้ Nintendo Switch ให้ โน้ตบุ๊กแล้วก็ได้เล่น Fortnite เล่นกับเพื่อนนะครับก็จะมีแบบ ช่องโปรตีนก็คือช่อง รีวิวอะไรเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วก็ มีวินนี่ครับผมจำชื่อช่องไม่ได้ แล้วก็พี่พีเพื่อนผมนะครับก็ยังไม่ได้ทำช่องหรือทำแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็อาจจะมี GL Win มาเล่น RV กับผมแป๊บๆนิดนึงครับสั้นๆก็ฝากร้องแล้วครับ มืดมากเลยครับทุกคน ขอโทษที่มืดนะครับ เพราะว่าไม่มีแสงเท่าไหร่เลยที่ผมบ้านข้างบ้านคือผมยังแบบพูดไม่เป็นเท่าไหร่จับประโยคไม่ค่อยเป็นครับ เดี๋ยวผมก็ฝึกไปเพราะผมเขินนะครับผม น่ากลัวนะทางเนี้ยโคตรมืดเลย ถ้าคำหยาบอันไหนเกินไปครับหมายถึงคำไม่สุภาพนะผมไม่พูดคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับเอลเลยโอ้ฟ้าร้องแล้วครับผมกลัวฟ้าแลบมาก ก็ขอจบแบบมืดๆนะครับแป๊บนึงจะสว่างแล้วผมขอจบตรงสว่าง มีไฟสีแดงเฮ้ยทุกคนมันคืออะไรอะไฟสีแดงอะทุกคนมันหายไปแล้ว โอเคครับ จบตรงสว่างสำหรับ EP นี้เป็น EP 1สำหรับวันนี้บ๊ายบายตอนจบแบบละคร